กาญจนบุรี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พร้อมยาและชุดเวชภัณฑ์ พื้นที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ่อพลอย ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นางสาววริษฐา สงวนเสริมศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นางพรรณวิภา ปิยัมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พร้อมยาและชุดเวชภัณฑ์ ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีนายชวโรจน์ มากแก้ว นายอำเภอบ่อพลอย กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมพิธี อำเภอบ่อพลอยมี 6 ตำบล 80 หมู่บ้าน ได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุม ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นต้นมา และได้รับผลกระทบเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้ทุพพลภาพ และเด็ก ในปีนี้คาดการณ์ว่าอากาศจะหนาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งในวันนี้ได้นำตัวแทนราษฎรที่ประสบภัยหนาว มารับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พร้อมยาและชุดเวชภัณฑ์ จำนวน 100 คน ข่าวภูมิภาค news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน